กราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่น
นราธิวาส ในนามของข้าราชการและภาคเอกชนที่มาร่วมอย่างต่อเนื่อง สองจังหวัดนราธิวาสได้แจกแจงภารกิจประชุมเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ได้แก่การเตรียมการด้านการรักษาพยาบาล การต้อนรับอำนวยความสะดวก
ชูสังกิจผู้อำนวยการกองยุทธการกองทัพภาคที่สี่ ขอเรียนชี้แจงทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในวันพุธที่เก้าเวลา ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นายกรัฐมนตรีไทยและภริยา ถึง ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เดินทางโดยฮออำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์เก้าห้าสอง ร่วมประกอบพิธีตั้งชื่อสะพาน ข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สองเป็นสะพานมิตรภาพตรีไทยและนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบังเกิด
นราธิวาส ในนามของข้าราชการและภาคเอกชนที่มาร่วมอย่างต่อเนื่อง สองจังหวัดนราธิวาสได้แจกแจงภารกิจประชุมเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ได้แก่การเตรียมการด้านการรักษาพยาบาล การต้อนรับอำนวยความสะดวก
ชูสังกิจผู้อำนวยการกองยุทธการกองทัพภาคที่สี่ ขอเรียนชี้แจงทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในวันพุธที่เก้าเวลา ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นายกรัฐมนตรีไทยและภริยา ถึง ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เดินทางโดยฮออำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์เก้าห้าสอง ร่วมประกอบพิธีตั้งชื่อสะพาน ข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สองเป็นสะพานมิตรภาพมอสนามกีฬาทำการในวันที่ แปดธันวาคม ห้าสอง ก่อนเวลา สิบสองศูนย์ศูนย์ จัดกำลังจากหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบสาม และหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบห้า
โดยโดยโดยศักดิ์ศรีของท่านและท่าน ท่านองค์นะรวมถึงนางฟอกเปลือกผู้
ตรีไทยและนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบังเกิดความปลอดภัยสูงสุดรักษาความปลอดภัยประจำพื้นที่ดังนี้ กรมฐานราบยักษ์ โรงแรมอิมพีเรียล รับผิดชอบพื้นที่บริเวณ